มันดำตัว เอาเอาสันมาส่องไฟตาบีบอะ
เอาบีมใส่เบิ่งพ่อเบิ่งดูน่ะ เวลาไปส่องกระจกดูนั่นน่ะ หาม ตาบีมคือดำซั่นบีมเล่นโทรศัพท์หลายแม่นบ่นี่
บ่แม่นมันดำเอง
ใส่เบิ่งไปเบิ่งไปส่องกระจกเบิ่งกันน่ะลูก ส่องกระจกดู เออ
บ่มีเลยใส่
เอา ตาบีมคือดำจั่งซั้นล่ะลูกบีมเล่นโทรศัพท์หลายแม่นบ่นี่ จะหันหน้ามาให้พ่อเบิ่งก่อนน่ะ ไปเบิ่ง เบิ่งพ่อเบิ่งพ่อเบิ่ง เออเอามันคือดำจั่งซั้นล่ะลูกเล่นโทรศัพท์หลายเด้นี่
บ่แม่น
ส่องกระจกเบิ่งดีๆดูมันคือดำจั่งซั้นล่ะลูก หือ ยินบ่บีม อันนี้ก็ตื่นคือกันบ่อันนี้ก็ได้ตื่นทำงานบ่ลูกฮะ ว่า อ๋ออีพ่อตื่นมาทำงานบ่ ฮะ เบิ่งไอ้บีมด้วยนะไอ้บีมนั่นเล่นโทรศัพท์หลายนั่นเห็นดู หันหน้ามาเบิ่งกันน่ะ บีม มึงดูได้พ่อเบิ่งพ่อเบิ่งใส่ไผใส่พ่อเบิ่ง เบิ่ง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 ตาคือดำจั่งซั้นหือ หือ เอ้ยเล่นโทรศัพท์หลายตาดำเบิดแล้ว